ในสยามเมื่อก่อนบางคนเกิดมากับคำว่าทาสก่อนจะได้ชื่อจริงเสียอีกแสนเด็กชายตัวผอมในเรือนนายเป็นหนึ่งในนั้นเขาช่วยแม่ตำข้าวตั้งฟืนล้างครกเหงื่อไหลตามขมับแต่ดวงตายังมีประกายฝันแม่ถ้าข้าเป็นไทข้าจะพาแม่ไปดูเจ้าพระยาใกล้วังแสนกระซิบเบาๆแม่ยิ้มลูบผมลูกสักวันหนึ่งลูกแสงเช้าจะเป็นของเรา ข่าวจากวังเริ่มกระซิบไหลไปตามตลาด และศาลาหน้าวัดผู้คนบอกต่อกันว่ากษัตริย์หนุ่มริเริ่มปฏิรูปบ้านเมืองจะเลิกทาสแต่ไม่ใช่แบบฟ้าผ่าจนบ้านเมืองโกลหาญทว่าเป็นการคลายโซ่ตรวนทีละปล้องลดค่าไถ่ห้ามซื้อขายผู้คน และประกาศให้เด็กที่เกิดใหม่ได้เป็นไทข่าวเล็กๆนั้นกลายเป็นความหวังใหญ่ในหัวใจของเด็กคนหนึ่งว่าพรุ่งนี้อาจไม่เหมือนเมื่อวาน เอ็งได้ยินข่าวไหมแสนนายเพิ่มเจ้าของเรือนถามพลางมองงานที่แสนกำลังทำ โลกกำลังจะเปลี่ยนขอรับนายแสนตอบสั้นๆแต่หัวใจเต้นแรงกว่าทุกวัน การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาในคราวเดียวทว่ามาเป็นระลอกคล้ายแม่น้ำที่ค่อยๆกัดเซาะตลิ่งกฎระเบียบใหม่ติดอยู่กลางตลาดทำให้ผู้คนรู้ว่าค่าไถ่จะลดลงตามอายุ และเด็กที่เกิดใหม่ไม่ต้องเป็นทาสแม่หลายคนยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อได้ยินว่าลูกของตนจะเป็นไทตั้งแต่ลืมตาดูโลก วันหนึ่งแสนยืนฟังเสียงเด็กอ่านหนังสือหน้าโรงเรียนหลวงเล็กๆที่เพิ่งตั้งขึ้นครูผู้หนึ่งชะโงกหน้าออกมาเห็นเด็กชายตัวผอมยืนเกาะขอบหน้าต่างอยากลองอ่านไหมเด็กชายครูถามอย่างอ่อนโยนแสนสะดุ้งข้าเป็นทาสปัญญาไม่ถามยศถาครูยิ้มอยากเรียนหรือเปล่าแสนพยักหน้าเงียบๆครั้งแรกที่ปลายนิ้วเขาสัมผัสอักษรบนกระดานแสนรู้สึกเหมือนประตูที่มองไม่เห็นเปิดออกทีละน้อยเขาเริ่มสะกดคำง่ายๆฝึกอ่านข่าวประกาศ และนับเหรียญที่เก็บจากเบี้ยหวัดเล็กๆที่นายเพิ่มให้ นายเพิ่มเห็นความขยันของแสนก็ถอนหายใจเหมือนจะบอกกับตัวเองว่าโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเขายื่นถุงผ้าเล็กๆให้เอ็งขยันนี่เก็บไว้เผื่อวันข้างหน้าขอรับนายแสนยกมือไหว้ความหมายของคำว่าขอบคุณในวันนั้นลึกซึ้งกว่าทุกครั้ง คืนแล้วคืนเล่าแสนอ่านหนังสือใต้แสงใต้แม่เอ่ยถามด้วยความห่วงใย ตาของเจ้าไหวไหมลูกไหวแม่แสนยิ้มรอข้าหน่อยนะ เขาฝันถึงใบไถ่ตัวที่เขียนชื่อเขากับแม่ด้วยหมึกดำเข้มฝันถึงวันที่จะได้เดินข้ามตลาด โดยไม่มีใครบอกว่าเจ้าไปไหนไม่ได้ ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นดีเห็นงามเสียงกังวลดังไปทั่วบางคนถามว่าถ้าไม่มีทาสแรงงานจะพอหรือแต่อีกเสียงหนึ่งตอบว่าเราจะทำงานด้วยศักดิ์ศรีแลกค่าจ้างอย่างยุติธรรมสร้างถนนสร้างทางรถไฟเปิดทางค้าขายให้ความรู้แก่ลูกหลาน บ้านเมืองค่อยๆเคลื่อนจากคำสั่งสู่สัญญาจากแรงงานผูกพันสู่แรงงานรับจ้างวันหนึ่งแสนถือถุงเงินผ้าซอมซ่อไปหาพ่อค้าผู้รับไถ่ ข้าขอไถ่ตัวเขาเอ่ยเสียงสั่นพ่อค้ามองตาเด็กหนุ่มเอ็งรู้ไหมเขาว่าวันหนึ่งจะประกาศเลิกทาสทั่วแผ่นดินข้ารู้แสนยิ้มน้อยๆแต่อยากเริ่มเสรีภาพด้วยมือข้าเอง พ่อค้าพยักหน้าใจอย่างนี้ถึงเป็นไทเมื่อไรก็ยืนได้เขาจดชื่อแสนลงกระดาษมอบใบรับเงินให้แสนกำใบกระดาษนั้นแน่นราวกับกลัวมันจะปลิวไปกับลม ไม่นานหลังจากนั้นวันที่ผู้คนล้อมวงเงี่ยหูฟังประกาศก็มาถึงเสียงเฮดังก้องเมื่อได้ยินคำว่า ตั้งแต่บัดนี้ไม่มีทาสในพระราชอาณาจักรวันนั้นฝนหยุดแสงแดดลอดเมฆลงมาเหมือนตั้งใจ แสนปล่อยเครื่องมือจากมือหันไปหาแม่แม่เราเป็นไทแล้วแม่โผกออดลูกน้ำตาคลอล้นลูกเรารอวันนี้มานานแสนนาน นายเพิ่มเดินมาหยุดตรงหน้าเขามองแสนด้วยสายตาใหม่ไม่ใช่ในฐานะของแต่ในฐานะคนตั้งแต่วันนี้ถ้าอยากทำงานต่ออยู่กันด้วยสัญญา และค่าแรงที่ยุติธรรมเขาว่าแสนยิ้มเก้อขอบคุณครับคุณลุง เรียกลุงก็ดีเสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาโลกใหม่แล้วนี่ชีวิตค่อยๆขยับเข้าสู่จังหวะใหม่รถไฟแล่นผ่านทุ่งหวูดดังอย่างภูมิใจท่าเรือคึกคักเรือบรรทุกข้าวออกจากท่าเด็กๆใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยไปโรงเรียนหลายคนอ่านหนังสือได้คล่อง และรู้ทันโลกมากกว่าพ่อแม่ของตนเสียอีก วันนี้ใครอ่านข่าวได้คล่องยกมือครูรื่นถามแสนยกมืออ่านเสียงชัด คนไทยเกิดใหม่เป็นไทยทั้งแผ่นดินเพื่อนเพื่อนปรบมือครูยิ้มด้วยสายตาที่บอกว่านี่คืออนาคตของบ้านเมือง ค่ำหนึ่งชาวบ้านมาชุมนุมกันที่ศาลาคุยเรื่องค่าแรงเวลาทำงานและการเรียนของลูกหลานเราควรมีวันพักบ้างหญิงชาวบ้านว่า และลูกเราควรได้เรียนหนังสือชายหนุ่มเสริมแสนพยักหน้าเราเพิ่งได้อิสรภาพอย่าลืมใช้มันสร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กันและกัน คำพูดนั้นไม่ได้ดังก้องเหมือนฆ้องใหญ่แต่ก้องในใจผู้คนที่นั่งฟังคืนสงบใต้แสงดาวแสนหยิบกระดาษขึ้นมาเขียนจดหมายเขียนถึงเด็กคนหนึ่งในวันข้างหน้า รู้ไหมกว่าจะได้คำว่าไทยเราต้องอดทนเรียนรู้ และช่วยกันอย่าให้เสรีภาพเป็นแค่คำบนปากทำให้มันมีความหมายในทุกจานข้าวทุกห้องเรียนและทุกแรงงานที่เป็นธรรม แม่มองลูกด้วยสายตาอุ่นเขียนเผื่อลูกหลานเราเถิดเธอว่าพลางทอผ้าต่อไปไม่รีบร้อน รุ่งเช้าแสนพาแม่ไปที่ตลิ่งเจ้าพระยาเดินบนทางดินแข็งๆที่ครั้งหนึ่งเคยมองจากไกลเหมือนภาพฝันสายน้ำไหลไปสู่ทะเลอย่างไม่ลืมหยุดแม่แสงเช้าวันนี้สวยกว่าทุกวันแสนว่า ก็เพราะวันนี้แสงนั้นเป็นของเราอย่างที่เคยสัญญาไว้แม่ตอบ แสนหันกลับมามองผู้คนบนท่าบ้างขนของบ้างหัวเราะบ้างส่งลูกเข้าโรงเรียนเขารู้ว่าการเลิกทาสไม่ได้ทำให้ปัญหาหมดไปในชั่วข้ามคืนแต่ได้เปลี่ยนความหมายของคำว่าคนให้ชัดเจนขึ้นเปลี่ยนแรงงานจากสิ่งของเป็นผู้มีศักดิ์ศรีเปลี่ยนอนาคตจากทางตันเป็นถนนเปิด